สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อ้อมทีมอาจารย์โจ อี แปดห้า นะคะ วันนี้อ้อมมีคลิปจากลูกค้าที่ใช้งานอุปกรณ์ MFlex Conversion Kit อี แปดห้า นะคะ ที่ออกแบบโดยอาจารย์โจนะคะ อาจารย์โจ อี แปดห้า นะคะ เป็นคลิปจากลูกค้าที่ใช้งานจริงนะคะ แล้วมาบอกต่อกันนะคะ ลองไปชมกันเลยค่ะ
ก็คงจะสั้นๆง่าย ๆ เลยว่าน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ มันใช้กับเราได้ดี ไม่ต้องกลัวเรื่องรถพังครับ ไม่มีพังผมใช้ไปแล้ว
ก็ใช้แล้วรถสตาร์ทติดขับได้เครื่องไม่ดับ เติมน้ำมันถูก แนะนำให้ใช้ครับ
ตอนแรกกลัวครับว่าเอ๊ะติดไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ก็คือเราได้ความประหยัด คืออันดับแรกเลยคือประหยัดนะคะ
ประหยัดเงินเห็นๆเลย
ของคนไทย ครับผมเพราะว่าพูดง่ายๆของจีนผมไม่ค่อยครบ
ลองมาดูของเจ้านี้อ่ะนี่ติดได้ทุกรุ่น แล้วรถที่รุ่นที่เรามีเนี่ยก็มีติดอยู่ แล้วเขาก็ติดกันไปหลายคันแล้วเป็นเป็นปีๆแล้วก็มี
save เรื่องทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าแบบความความเป็นพิษความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ช่วยได้ด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเราติดเครื่องตัวนี้ไปครับ มันเพิ่มทางเลือกอ่าสมมติมี อี แปดห้า เราก็เติม อี แปดห้า อ่าถ้าไม่มีเลยปั๊มมี อี ยี่สิบ เราก็สามารถที่จะเลือกเติมได้
แนะนำคนที่ยังไม่ได้ติดนะให้รีบติดเลยครับ
อยากจะแนะนำให้มาติด อี แปดสิบห้า กันเยอะๆนะคะ ช่วยพลังงานของชาติ
ในส่วนของความพึงพอใจเต็มสิบก็อันนี้คงได้สิบนะครับ เพราะที่ใช้ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาหรือข้อกังวลอะไรอย่างที่ที่หลาย ๆ คนกังวลกัน
ใครที่ยังไม่ได้ติดผมว่าถ้าติดได้เร็วก็ยิ่งประหยัดเร็วนะแล้วก็ใช้ได้ดีใช้ได้รถผมวิ่งมาสองแสนสี่หมื่นกิโลนี่ยังวิ่งสบาย
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่ออมนำมาให้ดูในวันนี้นะคะ เป็นผู้ใช้งานจริงนะคะสำหรับอุปกรณ์ Conversion Kit อี แปดห้า ของ MFlex นะคะ ที่ได้รับการันตีจากอาจารย์โจ้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ลังเลใจอยู่นะคะ ชมจากคลิปนี้ได้นะคะ เป็นผู้ใช้งานจริง ๆนะคะ ที่เรามานำเสนอกันสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของอ้อมหมดลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ มาดูกันนะคะว่าอ้อมจะเอาอะไรมานำเสนออีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ